สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขูทุกคนครับผมบาวลือจากอีสานบ้านสามพร้าวเนาะครับเนาะ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิง ประตูระบายน้ำนี่แหละครับ ปลามันน้ำหลายบอว่า ปลาสิออกมาซื้อปลาครับไปออกมาเบิงป่าว่ามีคนจับปลาบอ ปกติแถวนี้มันก็มีปลาหลายนะครับถ้าเขาเปิดประตูระบายน้ำนี่ ปลาสิขึ้นมาหลายครับนี่ ให้เบิงเลยครับประตูระบายน้ำ แต่ว่า เขาเปิดช่องเดียวครับ เพราะมีคนมาหาป่าเลยครับนี่ ปกติถ้าน้ำหลายมันจะเปิด สามสี่ช่องด้วยครับ แต่เมื่อนี้เห็นเปิดช่องเดียวคนหาปลากับผมมีครับเห็นอยู่คนสองคน ใส่แหครับนี่ เอาแหมาวานเอาบ่รู้ว่าใดบอเพิ่นใดบอ น้ำก็บ่หลายแล้วครับน้ำก็ แห้งครับเห็นฮอดพื้นครับเห็นฮอดหินนะครับนะ หินก้นพื้นนะครับเนี่ย ปกติถ้าเป็นน้ำ ฝนมานะครับเนาะ น้ำมันสิหลายเพิ่นสิปล่อยประตูระบายน้ำที่ปล่อยหลายช่องป่ามันก็จะขึ้นมาแล้วเพิ่นก็สิใส่ตรงครับนี่ ไอ้ที่ว่างอยู่นะครับนะสี แหล่นะครับเอาไว้ตรงป่าเวลาป่ากระโดดนะครับเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศตอน ปลายแรงๆครับนี่ตอนแรงๆสี่โมงกว่าครับนี่ ประตูระบายน้ำก็เปิดเปิดช่องเดียวครับปกติมันก็มี ที่หาช่องครับ จากนี้มานี่แหละครับนี่ มีหาช่อง แต่น้ำไม่หน่อยครับเขาก็เลยเปิดช่องเดียวครับเนี่ย ปกติมันสิมีป่าครับเวลา เวลาเปิดประตูระบายน้ำมันมันสิมีป่ามีนั่นเลยครับนี่ที่ที่เขาตรงนะครับนี่นี่ ใช่ตัวนี้แหละครับตรง ป่ามันสิโดดขึ้นครับโดดขึ้นจากไอ้ ข้างล่างนี่ครับจากน้ำไหลลงมันสิโดดขึ้นทวนกระแสน้ำขึ้นมาครับมันก็จะถือตรงเนี่ยครับแต่ว่าไอ้นี่มันบ่มีครับนี่ น้ำมีหน่อยครับ ปล่อยหน่อยครับรีบป่าบ่มีถ้าฝนตกมาเบิ้งแล้วครับนี่โอ้ยป่าหลายครับนี่ ประตูเพิ่นมาสิดเบ็ดครับนี่ มานั่งสิดอยู่นี่กัน เพิ่นบอกว่าโดนเติบแล้วเพิ่นมานี่ ยังบ่ได้ป่าเลย อืมอืม เนาะติดหยังเนาะ นี่แหละครับคนหนึ่ง รู้สึกว่าสิเป็นแหครับเนี่ย เป็น วานแหครับงมแหเนี่ย น้ำไม่ได้เลิกอย่างนี้ครับเนี่ย เห็นว่าเป็นยืนอยู่นะ เพียงหัวเข่าครับนะ แต่ว่าร่องที่เพิ่นลงอาจจะลึกครับนะ อืม อ๋อ โอ้มันว่าคือช่วงน้ำไหลเนาะ อืม อืมพอได้กินอยู่นะครับเนาะ นี่ครับถ้าน้ำไหลมันก็จะหล่นตรงนี้แหละครับนี่ หล่นที่เขาก่อไว้นี่ครับแล้วเขาเพิ่นก็สิย่อนในนั้นลงมาครับเนาะ ไอ้แนวตรงนะที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับเนี่ย ย่อนลงมา ให้มันเหนือระดับน้ำแล้วปลามันก็สิโดดครับปลามันสิโดดจากข้างล่างพี่แหละครับโดดจากพี่แหละครับขึ้นไป โดดขึ้นไปมันสิขึ้นเพื่อจะขึ้นไปข้างเทิงพุ่นแหละครับไปว่างไข่ หรือไปหยังนี่แหละครับนี่ มันก็จะไปติดอยู่ในตรงนั่นแหละครับ เดี๋ยวถ้าฝนตกข้าน้ำล้นเดี๋ยวจะมาพามาเบิงนะครับเนาะจะมาถ่ายให้เบิง ตอนนี้บ่มีน้ำครับนิ่งสนิทเลยมีแต่ผักตบชวาครับ ตรงกับแขวนลอยอยู่คุณนะครับ เดี๋ยวให้มีน้ำเดี๋ยวผม มาถ่ายให้เบิงนะครับเนาะเขาตรงนะ ตรงแบบใดป่ามันโดดขึ้นแบบใดครับ ผักตบหลายครับเนี่ยผักตบชวา เต็มห้วยหลวงเลยครับนี่ น้ำก็บ่หลายครับ มีแต่ผักตบครับนี่ อันนี้ อันนี้ก็สิเป็นเวลาเพิ่นตรงป่าเนาะครับเนาะเวลาน้ำมันหล่นครับนี่ มันก็สิย่อนลงไปครับนี่ย่อนลงไปปลากระโดดขึ้นมาก็สิมัดข้างอยู่นี่ครับมาติดอยู่นี่เลย นี่ครับนี่เพิ่นมัดไว้ เพิ่นตรงป่าครับผม แต่ตอนนี้น้ำมันบ่หล่นครับน้ำน้อย มันบ่หล่นมันก็บ่มีปลาสิโดดขึ้นมาแหละครับนี่ ถ้าฝนตกน้ำไหล น้ำล้นเลยนี่นะครับปลากระโดดขึ้นมาเขาก็ย่อนเชือกตัวนี้ครับนี่ ย่อนเชือกลงไปปลากระโดดขึ้นมาก็ติดนี่แหละครับ นี่ก็เป็นห้วยหลวงครับนี่ น้ำน้อย น้ำบ่ท่วมหัวจ้อย
คลิปนี้ก็คือสิมีเท่านี้แหละเนาะครับเนาะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมอีสานบ้านสามพร้าวของเฮา ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ